สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ พูดอะไรบ่ๆอยู่อ่ะสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
โอ้ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรให้คุณลุงคุณป้า FC ดูคะ วันนี้ของบิเดียนี่กิฟหมักไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาม่า มาม่า วันนี้
วันนี้
คือครูมา
โอ้วันนี้คุณครูนันดาเพิ่งจะกลับไปค่ะมาเยี่ยมน้องบิเดียค่ะ คุณครูประจำชั้นค่ะเนาะมาเยี่ยมบิเดียค่ะ ก็พากันมานี่เลยค่ะเนาะมาเล่นกับนักเรียนค่ะ
มาม่าน้อง
มาคนเดียวมาคนเดียวค่ะ คุณครูประจำชั้น มาคนเดียวก็เพิ่งจะกลับค่ะกลับบ้าน
อันนี้ มาม่านี่คือไก่
อันนี้เป็นก๊าซมอสซาเรลล่า
อีกน้องมาม่าสลาเขาจะปิดละมาครับ
ไม่ของบิเดียจะทำไก่ทอดค่ะเนี่ยปีกไก่ทอดแล้วก็
น้องพี่ มาน้องพี่
อันนี้เป็นหน่อไม้ค่ะเนี่ย หน่อไม้กิ๊บก็จะซุปหน่อไม้กินกับปีกไก่กับบิเดียนี่แหละค่ะ ส่วนอันนี้เป็น ซุปมะฟักทองค่ะทุกคนทำให้คุณครูบิเดียค่ะ ทานไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ก็กลับบ้านแล้วบอกว่าอร่อยค่ะ แล้วก็เค้กค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะของป๊าป๊าโรเบิร์ตวันนี้เราจะทำเมนูไอ้นี่ค่ะ ผักโขมอบชีสค่ะ อันนี้ผักโขมกิ๊บก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มแล้วก็ ปั้นน้ำบอกเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีเห็ดแชมปิญองด้วยค่ะ ใส่เห็ด แล้วก็ใส่ มันฝรั่งด้วยค่ะเนาะ เบคอนค่ะ แล้วก็ชีสมอสซาเรลล่าค่ะ แล้วก็จะมีพวกไอ้เนยค่ะเนยเค็ม แล้วก็หอมค่ะ หั่นเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไอ้ชีสอีกค่ะมอสซาเรลล่าอีกค่ะเนาะ ใส่เนยลงไปผัดก่อนค่ะ เนยละลายแล้วค่ะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ไปผัดก่อนค่ะ ไม่ได้ทำให้โรเบิร์ตกินนานแล้วค่ะเมนูนี้ นี่ค่ะหอมของเราหอมแล้วค่ะ กิ๊บใส่เบคอนก่อนค่ะ300 กรัมค่ะ นี่ซื้อมาประมาณ130 บาทค่ะ ได้เยอะอยู่เนาะเฟลอก <laughs> เบคอนสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่เห็ดแชมปิญองเลย โอ้โหป้าปาใกล้ด้วย <laughs> บีเดีย โอ้โน่นค่ะ คุณครูเอากระเป๋ามาให้ <laughs> ของเล่นค่ะ หนังสืออ่านใช่ไหมคะ มีทั้งหนังสืออะไรไม่รู้ค่ะ เดี๋ยววันอังคารหน้าเอาไปคืนค่ะ <laughs> บอกว่าเล่นได้อยู่ 4-5 3-4 วันนี่เลยค่ะ ค่อยเอาไปคืนคุณครูบอก เดี๋ยวผัดเห็ดให้สุกก่อนค่ะเนาะ เห็ดก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ นี่ก็ใส่ผักโขมเลยค่ะ ผักโขมนี่ซื้อมา 400 กรัมค่ะเนี่ย ต้มแล้วก็บีบน้ำออกค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะ ก็เติมพริกไทยนิดนึงก่อนค่ะ เอ้า หมดเหรอ นี่เป็นพริกไทยดำค่ะ ใส่นิดนึงก่อนค่ะ พริกไทยขาวหมดค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ เพราะว่าเบคอนน่าจะเค็มแล้วค่ะ ชีสก็เค็มแล้วค่ะเนาะ ใส่นิดเดียว ใส่ก่อนค่ะ นิดนึง เดี๋ยวผัดให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่อยเอาไปอบค่ะ เดี๋ยวกิ๊บใส่ crème fraîche ค่ะ นิดนึงก่อน ให้มันหนืดๆก่อนค่ะ นี่ค่ะกิ๊บเอาชีสใส่ด้วยค่ะ ให้มันเหนียวๆหนืดๆก่อนค่ะ รสชาติก็โอเคแล้วค่ะ ก็ไม่เค็มค่ะเนาะก็ไม่โอเคอยู่ค่ะ รสชาติ ไม่เค็มเดี๋ยวใส่ชีสเข้าไปนี่ก็พอดีเลยค่ะ ละลายแป๊บหนึ่งก่อน ก็โอเคแล้ว นี่ค่ะเหนียวแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ เอ๊ะเป็นปูเป็นอร่อยมากค่ะเหนียวเล็ก <laughs> ยัมมี่มากเลยค่ะ ปิดก่อน ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะมาเทใส่นี่เลย บิเดียทำอะไรเนาะบิเดีย เดี๋ยวเอาไปอบค่ะเนาะ เดี๋ยว อะไรนะลูก จักพูดอะไรไม่รู้ค่ะบิเดีย
มาได้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงทำกับข้าวให้ป้าป่าอยู่ ค่ะกิ๊บก็จะเอาเนี่ยค่ะมันฝรั่งค่ะเนาะใส่ด้วยค่ะ เราไม่ใส่ก็ได้ค่ะเนาะ โรเบิร์ตชอบมันฝรั่ง
มันมีเป็นดูครับ
ใบนะคะมาดูมาดูมาดูใกล้กันขยับมา มาดูช่วยมาม่าทำไหมลูกเอามันฝรั่งใส่ให้ป้าป่าก่อน
Ich will das du, Mama.
ทำใส่เลยค่ะ โอเค น้องมีเดียอยากช่วยค่ะ ใส่เข้าไป อันนี้มันฝรั่งกิ๊บซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเนาะ อันนี้เขาต้มมาแล้วค่ะ ต้มมาแบบไม่สุก 100% ค่ะเนาะเขาจะเอามาผัดค่ะ เอามาทอดค่ะเนาะ กินกับพวกทอดเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราต้มเองเราก็ต้มประมาณ 15 ถึง 15 นาทีค่ะ แล้วก็มาเนี่ยค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราต้มเองค่ะเนาะ อันนี้กิ๊บซื้อมาถุงหนึ่งก็ประมาณ60 บาทนี่แหละค่ะ พอแล้วลูก เยอะยังพอละ
ได้
เต็มแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ชีสให้ป๊าป๊าเยอะๆเลยวันนี้อาหารฝรั่ง ป๊าป๊าไม่กินซุปหน่อไม้กับเราค่ะ <laughs> มอสซาเรลล่าบีเดียใส่เข้าไปเลย
ไม่
ไม่บีเดีย
มันเป็นชีสไหม
โอ้บีเดีย
มันเป็นชีสไหม
บีเดียกลัวชีสค่ะ ใช่ อันนี้มันอร่อยมากเลยนะบีเดียมันทำให้เราแบบเยิ้มๆกินแล้วมันเยิ้มมากเลย
มันเป็นชีสไหม
มันเป็นชีสแน่นอน 100% เลยค่ะ
มันเป็นชีสไหม
มีแต่ชีสอย่างเดียวค่ะวันนี้ ของเราเป็นซุปหน่อไม้ นางไม่กินชีสค่ะ นางไม่ชอบค่ะตั้งแต่โตมาเนี่ย เป็นเด็กไทย 100% นี่ก็ มอสซาเรลล่า
มอสซาเรลล่า
เอาเทให้ก่อนเทให้ป๊าป๊าก่อนค่อยไปอบค่ะ
I will
อบ
I will
220 วัตต์ค่ะ เดี๋ยวเอาเข้าไปอบก่อนค่ะ 220 องศาค่ะ อบไป 20 นาทีถึง 30 นาทีค่ะ กิฟจะตั้ง 20 นาทีก่อนค่ะ ถ้าชีสเหลืองสุกสวยแล้วก็โอเคค่ะเนาะ เราก็ค่อยๆดูไปค่ะ เพราะว่าเตาแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำซุปหน่อไม้ก่อน
น้องไม่ได้ทำให้มาม่า
ตำเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ คนซุปหน่อไม้ของเรา โอ้ จุ๊บกันก่อนน่ารัก <laughs> แม่ค้าน่ารัก อันตำมันจะเสร็จไหมนี่ ขอเวลาตำพริกก่อนค่ะ ไม่ได้กินหรอกค่ะ ทำเล่นอยู่ พริกก็คั่วมันเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ หอม หน่อไม้ก็อุ่นเรียบร้อยค่ะตำพอละ
Mama wil eten.
กินเลยลูก นี่ค่ะหน่อไม้ของเรา ใส่น้ำใบยะนางมาเรียบร้อยค่ะเนาะ ได้มาจากร้านขายของเอเชียระวังตก เดี๋ยวจะแบ่งซุปครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาไว้ทำหมกใส่หมู3ชั้นค่ะ ครึ่งหนึ่งกิ๊บชอบมากเลยค่ะ <laughs> โอเค บิเดียทำอะไร โอ้ไปใส่
น้องเดียอยากมา
จะมาร์กหน้าแล้วทีนี้
เรียน
มาร์กหน้ายังไงเนาะนี่เนาะ หกหมดแล้วบิเดีย เอาตำทีนี้จะตำไหมให้มาม่าตำไหม ตำก่อนค่ะ ใส่ปลาร้า ปลาร้านิดนึง แล้วก็ผงนัวนิดนึง ผักโขมอบชีสเลยจะสู้ซุปหน่อไม้ อุ้ยไก่ย่างของเราบิเดีย <laughs> ข้าวคั่วค่ะกิ๊บชอบ โอ้โห ใส่หมดเลยค่ะ มีนิดเดียว แล้วก็งาก็ใส่หมดเลยค่ะเนี่ย โอ้ยหอมมากเลยค่ะ เอาตำก่อนค่ะทีนี้ เอาตำ โคเล่โคเล่เลยแล้ว โอ้มาตำคอยแต่เนาะไปที่นี่เนาะ <laughs> ตำเหมือนคนไม่มีแรงเลยบิเดีย เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่คุโซคุโซ ให้คุสกัน ให้คุดแล้ว เอาไม่ได้เอาน้ำใส่เลยค่ะเดี๋ยว เทน้ำใส่นิดนึงก่อนน้ำใบยะนาง โอ้เยอะ จะได้มีน้ำจ้ำกับข้าวเหนียวค่ะ โซ่ น้องมีเดียยืนขึ้นมาเดี๋ยวพริกจะกระเด็นใส่ตา ชิมก่อนค่ะ แซ่บพอดีเลยทีนี้ ทำยังไงมันถึงพอดีเลยบิเดีย ไม่พอดีไม่พอดี
อยากทำ
ใส่ปลาร้านิดเดียว
คน
นี่แหละค่ะแซ่บแล้วเดี๋ยวใส่หอมใส่หอม
น้
ใส่ใบหอมกับหอมแขกก่อนค่ะ
องได้อยากทำ
โอ้ทำ โอ้ยใส่หมดเลยใส่หมดเลย เอาตำทีนี้ เรียบร้อยค่ะเอาตำโคเล่โคเล่ช้อนด้วย หันหน้าไปหาผู้ชมหน่อย โอ้ยจำดีๆมาเดี๋ยวมาช่วยคนก่อน แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะได้ช่วยแม่ เอา มันพอแล้วเหรอพี่เดียวเอ้ย เอาเรามาเทละ แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้ว ผักแล้วก็มีแตงกวาค่ะกะหล่ำแล้วก็ใบสะระแหน่เรียบร้อยค่ะ Heel goed gedaan. Papa kijken. Heel lekker. โอ้ค่ะสีสัน น่าอร่อยมากเลย อันเรียบร้อยค่ะเทเลย นี่ เดี๋ยวผักโขมอบชีสของเราก็เหลือ10 นาทีค่ะไก่บิเดียก็ เหลืออีก10 นาที
มาม่า
10 นา
ซุปมาม่าซุป
เรียบร้อยค่ะซุปหน่อไม้ของเรา ไก่ของบิเดียสุกแล้วค่ะนี่ ร้อนๆเลยค่ะเนี่ย ไก่ย่างกับซุปหน่อไม้บิเดีย <laughs> นางหิวข้าวค่ะขอกินแตงกวาก่อนเดี๋ยวของป๊าป๊าก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไก่ ใส่จานให้เรียบร้อยก่อน นี่ นี่ค่ะ ผักโขมอบชีสของเราเกือบไหม้ค่ะเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกค่ะกิ๊บเอาออกก่อนค่ะเพราะว่ามัน นี่ละ เรียบร้อยแล้วค่ะสีสันมันจะไหม้แล้วพอละโอเค อ่านตาโปมาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้มีซุปหน่อไม้ค่ะแล้วก็ปีกไก่ทอดของเด็กหญิงบิเดียค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะผักโขมอบชีสค่ะ เกือบไหม้ <laughs> กิ๊บเพิ่มไฟเป็น240ค่ะตอนใส่ตอนแรก220องศาค่ะเนาะมัน เหมือนไม่ร้อนช้านะคะก็เลยเพิ่มแล้วทีนี้มันจะไหม้เลยค่ะทีนี้
Oeh.
โอ้
Oeh.
มันฝรั่งไง เอา smakelijk eten.
Ja, smakelijk eten.
โอ้ย
Smakelijke Bidia.
เอา smakelijk eten น้องบิเดีย
สวัสดีครับ
Smakelijk eten Mama Gief.
ทานให้อร่อยค่ะ
อร่อย
โอ้ลืมเอาอันนี้ก่อนเอาจานเล็กหน่อย ป๊าป๊าโรเบิร์ตไม่กินซุปหน่อไม้กับเราค่ะ ก็เลยต้องทำอาหารฝรั่งให้หน่อย
Soep.
มันร้อน
Lang geleden, heel lang
มาน้องไม่ได้ชอบอันนี้ด้วย
อ่ะหนูจะเอานี้เปลี่ยนกันถ้างั้น
ไม่
หนูจะเอาอันนี้หรืออันนี้อันใหญ่หรืออันเล็ก
อันนี้
โอเคค่ะ น้องก็กัดแบบนี้ลูก กัดไก่แบบนี้ แล้วก็ข้าวใส่แบบนี้ กัดแล้วก็ข้าวใส่
มันร้อน
มันร้อนก็เป่าก่อนลูก
ร้อน อันนี้มันเย็นเหรอ
อร่อยมากเลย ข้าวนึ่ง ก่อนคุณครูจะมาค่ะ ก่อนคุณครูนันดาจะมา นึ่งข้าว
โอเคใช่
กลัวบิเดียหิวข้าวค่ะ ข้าวเย็นหมดแล้ว ไม่เป็นไรบิเดียมันก็กินได้อยู่กินไปเลย ขี้เกียจอุ่นแล้วหิวข้าวค่ะ ลืมชวนครูนันดากินซุปมารอกินซุปหน่อไม้ด้วยเนาะ <laughs> Vergeten om juf Nanda te vragen om samen te eten bamboesalade.
Oh ja. Dat kent ze niet, denk ik.
Waar is kaas?
Dat kent ze niet. Dat door, hè?
Nee, die kaas.
Hm?
Waar is die kaas? Boven. Van jou.
Ja, is gesmolten, hè?
Hm?
<laughs> Smelten.
Hé? Hoe kan dat nou?
แล้วแต่คงก็ได้
ชีสหายไปไหน ไหนรอยชิมของป้าป่าหน่อยดื่มน้ำไหม คุณครูมาเยี่ยมที่บ้านค่ะเนาะ ก็ไปทุกคนเลยค่ะในชั้นเรียนช่วงเด็ก5 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบค่ะ ไปดูว่าที่บ้านเป็นยังไง เด็กๆเชื่อฟังพ่อแม่หรือเปล่าบิเดียเชื่อฟังป๊าป๊ากับมาม่าไหม
ใช่ไหม
เชื่อใช่ไหม
Smaakt goed.
เยอะ
Arroy.
อร่อยไหม
Arroy.
ไหนขอชิมหน่อยค่ะ คุณครูก็มาเล่นค่ะ ได้กระเป๋ามาให้บิเดีย
คือของไก่
ของโรงเรียนนั่นเลยลูก Aardappelen goed ไหม ว่าเด็กเป็นยังไงที่บ้านค่ะ ดื้อหรือเปล่า ไหนชิมก่อนค่ะ
ดูกีฬาเสีย
Heel bescheiden.
นี้ครบ
Hm?
ยัมมี่ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ซุปหน่อไม้อร่อยกว่า
Overschoteltje.
อยากกินชีส <laughs> มีเดียวชีสไหม Ik wil kaas eten. อู้มันเยิ้มหน้าอร่อยมากเลยค่ะ
น้องต้องกินชีส
ยิฟนันดาจะกินซุปหน่อไม้เป็นไหมบิเดีย
ยูชอบอันนี้ไหมของ
ยิฟจะกินซุปหน่อไม้เป็นไหม คุณครูจะกินอันนี้หรืออันนี้
ป๊าป๊า ยูฟนันดาเฮาฟอนกา
Dat denk ik wel, hoor.
<laughs>
ป๊าป๊าต้อง
คุณครูชอบกินชีส โอ้ยไม่ชอบกินซุปหน่อไม้เหรอ
Bijna alle Nederlanders houden van kaas.
คนดัตช์กินแต่ชีสค่ะ
Bidia ook?
Lekker.
Misschien als je groot bent vind je het lekker.
Nee.
Misschien wel, dat weet je niet, hè?
เผื่อบิเดียโตป๊าป๊าบอกเผื่อกินชีส ตอนน้องบิเดียเป็นเด็กๆนะบิเดียกินชีสเยอะมากกับขนมปัง
Pap kipfilet กับ worst ไหม
ใช่ค่ะ มีไก่
ซาลามีไหม
ใช่สลามี่แล้วก็ไอ้นี่ค่ะ
Batterij
ไส้กรอก
Batterij doen in de prullenbak.
อะไรนะ <laughs> โอ้บิเดียกลัวถังขยะมีแบตเตอรี่ใช่ไหม
<laughs>
Ding
Nee hoor.
แตงกวาของบิเดีย
Video was tegenaan gezet. Dan ging die gewoon dicht.
Ja, maar dat is niet erg, hè?
What
Maar de licht was open.
อะไรลูก
Maar de licht komt.
หืม
Mhm.
Wat praat over?
Gewoon.
Ach, de prullenbak weer.
ถังขยะ
Wat is de prullenbak?
กลัวแบตเตอรี่ค่ะ
Voor afval, toch?
Maar gaat die open automatisch? Robot, robot.
Ja, maar met de batterij gaat die automatisch.
ป๊าป๊าเอาแบตเตอรี่ออกแล้วมัน
Ik wil niet.
ป๊าป๊าเอาแบตเตอรี่ออกแล้วลูกมันไม่ไอ้นี่แล้วไม่เสียงดังแล้ว แบตมันจะหมดค่ะเดินผ่านถังขยะเนี่ยมันเปิดอัตโนมัติค่ะเป็นเซ็นเซอร์ ดังจืดจืดบิเดียก็กลัวตอนเป็นเด็ก ตอนนี้ป๊าป๊า
Zit de licht nu op?
ใช่ป๊าป๊าออกตั้งนานแล้วไอ้แบตเตอรี่นะลูก ตอนนี้ยังกลัวอยู่หรือเปล่า ตอนนี้กลัวไหม ไม่กลัวแล้วค่ะ ไม่กลัวแต่ไม่กล้าเดินมัน
นาบี นาบี นาบีกลัวที่ป้าต่ายหายไหม
นาบีกลัวที่บ้านป้าต่ายไหมไม่นะลูกน้องนาบีเขาไม่กลัวถังขยะ
น้องจะไม่กลัวของป้าต่ายด้วย
อ๋อไม่กลัวของป้าต่ายด้วย เก่งจังเลยลูก
Maar de andere zijn batterij toen kan geleden. Duurt, duurt heel snel. De andere is
อื
de lawaai.
ม
Dat vind ik niet leuk.
อือหือ
Nee, maar nu niet meer, toch?
ฮับแชมปิญองออกแล้วก็
Ja, lekker, heel lekker, champignon.
ใส่เห็ดแชมปิญองด้วยค่ะเล็กอร่อย
Mag ik nog een stukje keukenpapier?
อือหือ อันนี้ของบีเดียกับแบ่งกันกับป้าปาคนละค่ะ
Mama wil ook.
นี่มาม่ามีอยู่ ให้ป๊าป๊าด้วยให้หนูด้วยพับสวยๆ
Ja, dank je.
I go, mommy, and
อ้ำก่อน
go.
ให้คุณครูนันดามาอีกไหม ชอบไหมพากันไปเล่นบนห้องนนค่ะ ไปเอาของเล่นให้คุณครูดูใช่ไหม Heel veel speelgoed heeft Bidia. Bidia laat de juf zien hè. Ja? ไปเอา ให้คุณ
Ja, vond de juf leuk?
Ja.
บอกว่า
Speelgoed kijken?
อยากให้คุณครูมาที่บ้านอีกค่ะ มาบ่อยๆก็ดีเนาะพ่อกับแม่จะได้พักผ่อนนะ Spicy เหรอ เผ็ด
Welke? Deze? Nee.
Weet niet.
Die? Nee. Die?
Weet ik niet dan.
Jawel, bamboesalade.
Heb je gegeten?
Nee, nog niet.
เบียร์เอากระดูกมาให้มาหน่อยเอาหนังไป
Hè? <clears throat> Sorry.
อร่อยมากเลยค่ะซุปหน่อไม้ คุณครูมาเยี่ยมประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ ก็พากัน กิ๊บก็ทำไอ้ซุปฟักทองค่ะเหมือนฝรั่งค่ะเนาะให้คุณครูทาน แล้วก็ซื้อเค้ก แล้วก็ดื่มชาค่ะเนาะดื่มกาแฟ ใช่ไหมบิเดีย ครูชอบดื่มกาแฟ แล้วก็ไปเล่นกับบิเดีย อันนี้พูดดัตเก่งมากคุณครูมา ได้ยินเสียงพูดดัตเยอะมาก กัดแล้วก็ใส่ข้าว คุณโจโง่เก่งมากลูกกินแตงกวาด้วย
Amper
ไม่กินน้ำเปล่า เอาใส่ไก่เยอะแล้ว มันจะเค็ม ป๊าป๊าไม่ได้กิน เมนูนานแล้วค่ะเมนูนี้ ตั้งแต่ไปผ่าตัดอะไรนะ Wat heb je geopereerd, hè? Toen heb je voor open schotel gegeten daarna. Wat heb je te veel vet <laughs> gegeten?
Mm.
Wat is dat? นิ่วค่ะนิ่ว
Galblaas. Ik weet niet de naam in
ผ่าตัดนิ่วตอนนั้นกิ๊บทำเมนูอะไรนะ
thuis.
ผักดองนี่เลยค่ะอบชีส
Ik had al last en ik dacht stenen al. Dus.
กินเยอะมากเลยมันค่ะเนาะปวดท้องเลย ปวดท้องขึ้นหมอบอกว่าเป็นนิ่วต้องผ่าตัดนิ่วออก เป็นก้อนหินค่ะ6 ก้อนเลย6 Zes stuk toch dat de stenen zes
Zes? Nee.
Hoeveel?
Het een potje nog, hè?
Ja ประมาณ6 นี่แหละ
Een grote pot, grote stenen.
Ik denk zes
Drie?
นี่ไม่6ก็4 Vier of zes denk ik vier 4หรือ6เนี่ยค่ะ ก้อน
Ja, misschien hebben ze me de grote gegeven.
ใหญ่อยู่ค่ะ
Ik heb nog ergens, toch?
พากันเก็บเอาไว้อยู่ ตอนกิ๊บท้อง7 เดือน ผ่าตัดหมอสั่งผ่าตัดด่วนเลยปวดท้องไม่ไหว หน้าซีดหน้าเสียว กิ๊บเดินมา ท้องใหญ่ๆ7 เดือนเดินจากโรงพยาบาลกลับบ้าน
Hoe lang geleden? 5 jaar?
Toen ik zwanger was, hè, 7 maanden zwanger.
In december toch? In december toch?
5 jaar geleden bijna.
Ja.
5 ปีหนุน5 ปีที่แล้ว
Meer. Nee. Toen in december toch?
Ik weet het niet,
Vorig jaar december.
ik weet het niet welke maand จำไม่ได้ค่ะเดือนไหนแต่จำได้ว่า5
Mhm.
ปีแล้ว
Ja.
บิเดียจะ5 ปีแล้วอะ
Klopt wel.
ทำไมมันได้เอาเข้าอีก
นี่ไงค่ะ
Begin december. Toen was het 5 jaar geleden.
อือฮึ
Want maart, zij is 5 jaar. Toen was Bidia nog niet.
ไป อ่ะเดี๋ยว
Bidia zat nog in de buik.
จำได้ค่ะกิ๊บท้อง7 เดือน เดินมาจากโรงพยาบาลฉันจะร้องไห้
ร้องไห้ที่ไหน
เพราะว่าป๊าป๊าเข้าผ่าตัด หมอฉีดยาสลบผ่าตัดเนาะเราก็ท้องเราก็ใจไม่ดี นอนก็ไม่หลับ กลับมาบ้าน แต่ผ่าตัดแป๊บเดียวเนาะ heel snel klaar เนาะครึ่งชั่วโมงค่ะผ่าตัดกล้องผ่าตัดนี่แหละฟื้นแป๊บเดียวเขาไม่ให้นอนพักด้วยซ้ำ Heb je ook geslapen bij ziekenhuis een nacht?
Ja, één nacht.
อ๋อเออใช่ต้องนอน
Heb je gelopen naar het ziekenhuis of op de fiets?
Van ziekenhuis naar huis
Oh.
omdat je moet daar de auto parkeren นะโรเบิร์ตต้องจอดรถไว้ที่โรงพยาบาลค่ะกิฟกลับมาแล้วทีนี้ หมอก็เลยโทรมาบอกว่าผ่าตัดเสร็จแล้ว เออให้มาเยี่ยมได้
Oh, ik moest daar blijven, ja.
แล้วก็ปั่นจักรยานไปค่ะทีนี้กิฟแต่ว่าโรงพยาบาลก็ไม่อยู่ไกลหรอกค่ะอยู่ใกล้บ้านนี่เนาะเดินไปก็ประมาณ
มาน้ำได้เอา
15 นาทีนี่แหละค่ะถ้ากิฟเดิน หรือ10 นาที ปั่นจักรยานก็5 นาทีหนูจะเอาอะไร
Kom maar.
กลมๆอ่ะ
Is lekker, Bidia?
นี่ไงกลมๆเหมือนทำไมหนูไม่เห็นกลมๆเหมือนตัวเอง
Ik wil zelf doen. Maak na, mama.
มาร์กหน้าอยากเป็นสาวแล้ว
Wat heb je, de bril, Bidia?
Nee. Ah.
นิ่วในถุงน้ำดี ถุงน้ำดีก็ไม่ใช่เขาตัดออกเหรอ Ook de blaas toch blaas ook geknipt ook niet
Galblaas. De blaas niet.
Galblaas Oh de blaas niet galblaas
Galblaas.
Galblaas แปลว่าอะไรอ่ะถุงน้ำดีเหรอคะ เขาก็ตัดออก
Galblaas moest naar de kapper.
เออ มันเป็นนิ่วเป็นหินอ่ะ
Uitgehaald.
แล้วก็ฮะ
Ja. Nou, ze hebben mij ook niet teruggegeven, hè?
Daarom ik heb de gerecht met kaas niet voor jou vaak gekookt. Daarom ก็เลยไม่ค่อยทำเมนูที่เป็นชีสเยอะๆให้แกค่ะ
Trauma.
กลัวเขาเข้าโรงพยาบาล บิเดียก็อยู่ในท้องถีบแต่ท้องไม่รู้เรื่องเลย ตอนนั้นอ่ะบิเดียถีบน้องๆอยู่ ไม่รู้เลยว่าป๊าป๊านอนโรงพยาบาล
Ik vind het lekker, maar ik durf niet meer te nemen.
<laughs> ไม่กล้ากินอีกแล้วค่ะ
Rustig.
บังกลัว อีสนุกเหรอ อะไร ป๊าป๊าไม่กล้ากินแล้วเก็บไว้กินพรุ่งนี้
อัน นี้มันใช่ไหม
อันไหนลูกมันอยู่
อันนี้มัน
มือมันไก่มันไง
Eentje tot jou van Bidia.
Hapje.
Of Bidia, of Bidia, of veel Bidia.
Eentje van.
Tofu veel Bidia.
ให้ป๊าป๊ากินด้วยเยอะ
Abadadababoom, abadadababoom, abadadababoom.
<laughs> กลัวแต่พ่อกินหมด
Hocus pocus piraten.
Pas.
Als ik weet jij binnen kikker papa Robert.
Kwak. Kwak. Kwak.
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็พากันอิ่มแล้วนะคะ ก็เหลือแต่น้องบิเดียค่ะกินไก่ต่อไปค่ะ โรเบิร์ตก็ <laughs> กลัวค่ะไม่เอาละเยอะเกินไปเดี๋ยวกิฟจัดการเองค่ะพรุ่งนี้ค่ะเนาะ ก็อร่อยมากค่ะซุปหน่อไม้ข้าวเหนียวค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
อุ๊ยใกล้ บ๊ายบายค่ะก่อน
Bye bye.
Bidia groene ogen.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จุ๊บด้วยลูกจุ๊บ โอ
Wil papa nu hebben?
้ อยากมาร์ก หน้าค่ะ
Voor Bidia toch?
Voor papa toch? Of voor mama? Voor mama, voor mama.
Voor mama kan ook.
หนูกินให้หมดเลยลูก
Voor papa.
นะโอ้โห
Yummy.